อัปเดตพยากรณ์อากาศวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไปจนถึงวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด มกราคม หกเก้า ประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบนจะมีอุณหภูมิสูงขึ้นกับมีหมอกในตอนเช้า แต่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้มีกำลังอ่อนลงส่วนในช่วงวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ประเทศไทยตอนบนจะมีอุณหภูมิลดลงโดยจะมีลมแรงในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่จากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ สำหรับภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งเนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางพัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง และทะเลอันดามันจะมีกำลังปานกลางโดยอ่าวไทยตอนล่างจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรส่วนอ่าวไทยตอนบนและห่างฝั่งทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะมาดูข้อควรระวังกันหน่อยค่ะสำหรับพี่ๆน้องๆบริเวณประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบนก็ให้ดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงส่วนชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองตลอดช่วงค่ะในช่วง ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด มกราคม หกเก้า พี่ๆน้องๆบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลสุขภาพและป้องกันอันตรายจากการสะสมของฝุ่นละอองที่มีการสะสมมากขึ้นเนื่องจากสภาพอากาศไม่ค่อยดีมีลมอ่อนทำให้การระบายอากาศของทำให้การระบายของอากาศไม่ดีนั่นเองค่ะ สำหรับภาคเหนือภาคเหนือในช่วง ยี่สิบแปด มกราคมถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์จะมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด สิบสามถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดและมีน้ำค้างแข็งบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด สองถึงสิบสอง องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคอีสานในช่วง ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด มกราคม หกเก้า จะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสต่ำสุด สิบสี่ถึงยี่สิบสาม สูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด แปดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงวันที่ หนึ่ง มกราคม หกเก้า จะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสต่ำสุด สิบสามถึงยี่สิบสอง สูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด หกถึงสิบสาม องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง ยี่สิบแปด ถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกเก้า จะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกเก้า จะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็วลมอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าและมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ตลอดช่วง อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกเก้า ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า และมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ตลอดช่วง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกเก้า ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลมอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร กรุงเทพและปริมณฑล ยี่สิบแปด มกราคม ไปจนถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกเก้า จะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง คลิปนี้แอดมินลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ